สวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาเดินเที่ยวงานเกษตรกันนะครับผมเป็นงานเกษตรแฟร์นะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมถ่ายมาให้ชมนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณ ข้างๆสระนะครับ ผมข้างๆสระพระพิรุณนะครับนี่ครับ บริเวณโดยรอบนะครับผม นี่ครับถ่ายบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับนี่ครับผมสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับถ่ายบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับนี่ครับจัดได้สวยงามมากเลยนะครับผม อยู่ข้างๆบริเวณริมสระนะครับริมสระพระพิรุณนะครับนี่ครับงดงามมากเลยนะครับ ครับผมสถานที่ต่อมาที่ผมจะพาทุกคนมาชมก็คือแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแบบเปียกสลับแห้งนะครับนี่ครับผม ถ่ายให้ชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ ตรงทางเข้านะครับผมนี่ครับ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นด้านในนะครับ เดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับเขาทำสะพานไว้ให้เดินด้วยนะครับ นี่ครับ ผมเป็นทางยาวเลยนะครับ นี่ครับแต่ผมไม่ได้เดินเข้าไปนะครับ ผมนี่ครับ ที่เห็นไกลๆด้วยนะครับ ผมมีคนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับผม มีเมล็ดพันธุ์ข้าวหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เยอะมากจริง ๆ เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ผมนี่ครับ สวยจริง ๆ นะครับ ครับผมพามาชมร้านของกินกันต่อนะครับนี่ครับร้านนี้นะครับ ของกินอร่อยอร่อยเยอะมากเลยครับ พวกขนมนะครับ ผมนี่ครับมีขนมหลากหลายแบบมากเลยนะครับนี่ครับ เยอะมากจริง ๆ นะครับ ครับผมพามาเดินดูของกินกันต่อนะครับนี่ครับ มีร้านไส้กรอกนะครับนี่ครับ มีไส้กรอกให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ ผมนี่ครับ นี่เป็นร้านผัดมาม่านะครับ ผมนี่ครับ แล้วก็มีร้านซาลาเปานะขนมจีบนะครับ ผมอร่อยอร่อยนะครับ นี่ครับ ผมเยอะมากเลยครับ นี่ครับ ขนมเบื้องก็มีนะครับ ผมนี่ครับ ครับผมพามาเดินชมอุปกรณ์ทางการเกษตรกันนะครับ นี่ครับ ผมมีหลากหลายเลยนะครับนี่ครับ คนมาเดินเที่ยวงานก็เยอะนะครับ ผมนี่ครับ อุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับ อุปกรณ์ประปาก็มีนะครับ ผมนี่ครับ ถ้าหายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ผมนี่ครับ อุปกรณ์ประปานี่ครับ ผมร้านใหญ่นะครับนี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับนี่ครับ ผม มีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับ เยอะมากเลยนะครับ ผมนี่ครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับประปานะครับ ผมนี่ครับ เยอะมากจริง ๆ นะครับ ผมนี่ครับ อุปกรณ์เพียบเลยครับผม นี่ครับ เยอะจริง ๆ เลยนะครับถ่ายให้ชมกันนะครับ ผม ครับผมมาต่อกันเลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาเดินดูของกินนะครับ ร้านอาหารกันนะครับ ผมนี่ครับ ร้านอาหารเยอะมากเลยนะครับ ผมนี่ครับน่ากินมากเลยนะครับ อันนี้เป็นแคบหมูนะครับ นี่ครับ คนมาเดินเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ คนเดินเยอะจริง ๆ เลยนะครับ ผมนี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับ ผมนี่ครับ ของกินนะครับ เพียบเลยครับผม คนต่อแถวซื้อกันก็เยอะนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับเป็นร้านน้ำนะครับร้านน้ำครับผม ครับเดินถ่ายมาเรื่อยๆนะครับผมถ่ายมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับทุเรียนนะครับผมอร่อยเลยครับนี่ครับ นี่ครับถ่ายให้ชมมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับร้านอาหารร้านค้าเยอะจริงๆเลยนะครับผม ในงานเกษตรนี้นะครับในงานเกษตรแฟร์นะครับผมนี่ครับ นี่ครับ น่า ครับผมมาต่อกันเลยนะครับผมมาดูของกินกันต่อเลยนะครับนี่ครับผม ถ่ายมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับอันนี้เป็นน้ำล้ำ น้ำลำไยนะครับผมอันนี้เป็นขนมเฟรนช์ฟรายนะครับนี่ครับผม น่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ครับ ของกินเยอะมากเลยครับเยอะมากเลยหลายตามากเลยนะครับผมนี่ครับ คนมาเดินเที่ยวงานก็เยอะนะครับผมนี่ครับ ร้านค้าก็จะมีอยู่สองฝั่งนะครับผมแต่ผมก็เดินมาที่ฝั่งหนึ่งก่อนนะครับผม นี่เป็นขนมเปี๊ยะนะครับผมนี่ครับ กุนเชียงก็มีนะครับผมนี่ครับผม อร่อยอร่อยนะครับผมนี่ครับถ่ายมาให้ชมกันนะครับผม นี่ครับของกินเยอะมากเลยนะครับเยอะจริงๆเลยนะครับผมนี่ครับ เยอะมากมายเลยนะครับของกินนะครับผมนี่ครับเพียบเลยครับผม ถ่ายให้ชมกันนะครับผมเกาลัดก็มีนะครับผมนี่ครับ ครับผมมาต่อกันเลยนะครับมาเดินดูของในงานเกษตรกันต่อเลยนะครับผมนี่ครับ มีร้านขายของเล่นนะครับผมนี่ครับร้านขายของเล่นนะครับนี่ครับน้องหมาครับนี่ครับ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ ร้านพวก gift shop ก็มีนะครับผมนี่ครับร้านพวก gift shop ก็มีนะครับนี่ครับ นี่ครับเดินชมมาเรื่อยๆนะครับผมร้านเสื้อผ้าก็มีนะครับนี่ครับผมร้านเสื้อผ้านะครับ ตรงโซนนี้คนเดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนี่ครับร้านเสื้อผ้านะครับผม เดินได้สบายๆนะครับโซนนี้คนเดินไม่ค่อยเยอะนะครับผมนี่ครับ ถ่ายมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมนี่ครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับผม ครับผมมาต่อกันเลยนะครับมาเดินดูของในงานเกษตรกันต่อเลยนะครับผมนี่ครับ เป็นพวกร้านเสื้อผ้านะครับผมนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผมแต่ว่าปีนี้ก็จะมีล็อกว่างนะครับผมนี่ครับ มีล็อกว่างเยอะเหมือนกันนะครับผม นี่ครับเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับร้านค้าตรงโซนนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ร้านค้าตรงโซนนี้ คนขายของน้อยครับผมนี่ครับ นี่ครับเดินมาเรื่อยๆนะครับผมมาชมกันมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับผม มีพวกร้านต้นไม้ก็มีนะครับผมนี่ครับ ร้านขายต้นไม้ก็มีนะครับผมนี่ครับเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงโซนนี้ก็พอมีคนเดินบ้างนะครับผมนี่ครับ ครับผมมาเดินกันต่อเลยนะครับผมนี่ครับตรงโซนต้นไม้นะครับผมนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกร้านแว่นตาก็มีนะครับผมนี่ครับ เดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีโซนต้นไม้แล้วก็มีร้านขายของอื่นๆนะครับผมนี่ครับ คนมาเดินกันเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นร้านร้านตกแต่งบ้านนะครับผมเป็นพวกป้ายนะครับนี่ครับ นี่ครับมีหลากหลายแบบเลยนะครับผมนี่ครับ เป็นป้ายไม้นะครับผมนี่ครับ ร้านแว่นตาตรงโซนนี้ก็มีหลายร้านนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมนี่ครับ มีหลากหลายร้านค้าให้เลือกเลยนะครับผมนี่ครับร้านต้นไม้ก็มีนะครับผมนี่ครับ นี่ครับนี่เป็นร้านแว่นตานะครับผมโซนนี้ร้านขายเยอะนะครับผม ครับผมมาต่อกันเลยนะครับมาเดินดูของกันต่อนะครับผมในโซนนี้ก็จะมีพวกร้านหนังสือนะครับผม มีร้านหนังสือเยอะมากเลยครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นหอสมุดนะครับ ด้านหลังจะเป็นหอสมุดนะครับผมนี่ครับ ก็จะมีพวกหนังสือมาขายกันเยอะเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับผม ตรงโซนนี้นะครับคนมาเดินเยอะเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ คนมาเดินเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ เป็นพวกร้านหนังสือนะครับผมนี่ครับมีเยอะมากเลยครับหลากหลายร้านเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ ร้านค้าก็เยอะนะครับร้านค้าก็เยอะมากเลยนะครับผม นี่ครับ เดินกันมาเรื่อยๆนะครับผมเดินกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมีตรงฝั่งตรงข้ามก็มีพวก ขายของกินนะครับผมนี่ครับ ก็จะมีร้านค้าทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมมาเรื่อยๆนะครับผมถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับเดินตามมาเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ครับ ครับผมมาต่อกันเลยนะครับตรงโซนนี้ก็จะมีเป็นร้านถ่ายรูปนะครับผมนี่ครับ แล้วก็มีพวกร้านเสื้อผ้านะครับของ น้องนักศึกษานะครับผมนี่ครับ เป็นร้านค้ากันเยอะเลยนะครับผมนี่ครับเยอะมากเลยนะครับผม ถ่ายมาให้ชมกันนะครับนี่ครับผมมีร้านขนมปังก็มีนะครับนี่ครับ นี่ครับผมร้านค้าเยอะมากเลยครับคนมาเดินก็เยอะนะครับตรงโซนนี้นะครับผม ร้านขายน้ำก็มีนะครับผมนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผมร้านค้าเยอะมากเลยครับ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ ที่งานเกษตรนะครับผมงานเกษตรนะครับ นี่ครับร้านอาหารร้านค้าเยอะมากเลยนะครับผม คนมาเดินก็เยอะนะครับผมนี่ครับ คนเดินเยอะมากเลยนะครับ ถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับผม ดูบรรยากาศกันมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับร้านขายน้ำก็มีนะครับผมมีหลายร้านมากเลยนะครับ นี่ครับผมถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงโซนนี้ร้านน้ำเยอะนะครับผม ครับผมมาต่อกันเลยนะครับมาเดินดูของกันต่อนะครับในงานเกษตรนะครับผมนี่ครับ มีร้านค้าเยอะเลยนะครับผมนี่ครับ ร้านค้าเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับร้านน้ำก็มีครับ นี่ครับผม ถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ ร้านค้าเยอะมากเลยครับผมร้านค้าเยอะมากครับ น่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับน่ากินมากเลยครับ เป็นเคบับนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับผม ครับผมมาเดินดูของกันต่อนะครับที่งานเกษตรแฟร์นะครับผมนี่ครับ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับผม นี่ครับ คนขายของเยอะนะครับผมนี่ครับ เดินชมสินค้าเดินชมของกันมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับร้านต้นไม้ก็มีนะครับผมนี่ครับ ร้านขายต้นไม้นะครับผมนี่ครับดอกไม้นะครับผมเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ ร้านผลไม้ก็มีนะครับผมนี่ครับร้านผลไม้นะครับ น่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับ เดินชมกันมาเรื่อยๆเลยนะครับผมนี่ครับโซนต้นไม้นะครับผมเป็นพวกไม้ผลนะครับ นี่ครับไม้ดอกไม้ประดับก็มีนะครับผมนี่ครับ เยอะมากครับหลากหลายมากเลยนะครับผมเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมร้านค้าเยอะครับ ครับผมมาเดินต่อกันเลยครับผมในงานเกษตรแฟร์นะครับผมนี่ครับ เดินชมร้านค้าเดินชมคนขายของนะครับผมเยอะมากเลยนะครับของกินนี่ครับ ของกินก็เยอะนะครับมีพวกถั่วนะครับผมนี่ครับ มีของแช่อิ่มนะครับผมต้นไม้นะครับนี่ครับ มีแมลงทอดก็มีนะครับผมนี่ครับ มีของหลากหลายชนิดเลยนะครับผมให้เลือกซื้อกันและเลือกหากันนะครับผมนี่ครับ เยอะมากจริงๆเลยนะครับผมนี่ครับ เดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับของกินก็มีนะครับผมของกิน ครับผมสวัสดีนะครับมาเดินดูของกันต่อเลยนะครับผมนี่ครับ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมนี่ครับ มีพวกของกินนะครับผมเป็นพวกของกินนะครับหลากหลายร้านค้าเลยนะครับผม มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนี่ครับของกินเยอะมากเลยนะครับผมน่ากินมากครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์นมอัดเม็ดนะครับผมนี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับ ตรงโซนนี้นะครับโซนนี้คนขายของเยอะครับโซนนี้ครับ แล้วก็คนเดินก็เยอะนะครับตรงโซนนี้นะครับผมนี่ครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับผมเพราะว่าคนเดินเยอะอยู่นะครับผมนี่ครับร้านแมลงทอดก็มีนะครับผมนี่ครับ ข้าวกล่องก็มีนะครับผมนี่ครับ นี่ครับเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับมีพวกขนมมีพวกของกินนะครับผมเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับผมนี่ครับเยอะจริงๆเลยนะครับพวกของกินนะครับผม ครับผมมาเดินดูของกันต่อเลยนะครับในงานเกษตรแฟร์นะครับผม ผมจะพาทุกคนมาเดินดูของกินกันต่อเลยนะครับผมนี่ครับ ของกินร้านค้าเยอะเลยนะครับผมนี่ครับ น้ำผึ้งก็มีนะครับผมนี่ครับมาเป็นรังผึ้งเลยนะครับผมนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับเป็น อันนี้เป็นขนมมันฝรั่งทอดนะครับนี่ครับ นี่ครับมีพวกหมี่ หมี่ผัดก็มีนะครับผมลูกชิ้นทอดก็มีนะครับนี่ครับผมเยอะมากเลยนะครับ อันนี้เป็นร้านขนมกะละแมนะครับผมนี่ครับกะละแมครับมีขนมหลากหลายแบบเลยครับผมนี่ครับ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนี่ครับ เดินดูของกันมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับเป็นร้านขายธูปหอมก็มีนะครับผมนี่ครับ ข้าวสารก็มีนะครับผมโรตีสายไหมนี่ครับมีเยอะเลยครับผมนี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับ ร้านขายน้ำก็มีนะครับผม ครับผมสวัสดีนะครับมาเดินดูของในงานเกษตรแฟร์กันต่อเลยนะครับผมนี่ครับ ลูกชิ้นทอดนะครับผมมีข้าวหลามก็มีนะครับผมนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับมีหลากหลายราคาเลยนะครับ นี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ ของกินเพียบเลยนะครับของกินเยอะมากเลยครับผม นี่ครับถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนี่ครับมีน้ำพริกก็มีนะครับนี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับผม ร้านค้าเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ มีพวกร้านค้ามีพวกร้านขนมนะครับมีร้านอาหารนะครับ มีขนมมีน้ำนะครับผมนี่ครับ ไก่ย่างนะครับผมไก่ย่างนะครับน่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับมีเฉาก๊วยก็มีนะครับผมนี่ครับ ครับผมสวัสดีนะครับมาเดินดูอาหารกันต่อนะครับในงานเกษตรแฟร์นะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมนี่ครับเพราะว่ามีร้านค้าให้เลือกเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายมาให้ชมกันนะครับผมนี่ครับร้านค้าเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ มีให้เลือกเยอะจริงๆนะครับนี่ครับเลือกไม่ถูกเลยครับว่าจะซื้อร้านไหนดีครับผม นี่ครับมีผัดไทยก็มีนะครับนี่ครับมีผัดไทยหลากหลายแบบเลยนะครับนี่ครับ มีพวกเส้นหมี่เส้นเล็กนะครับผมนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ ไก่ทอดก็มีนะครับผมนี่ครับ มีเยอะมากเลยนะครับถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ครับผม ของกินเยอะมากเลยนะครับของกินเยอะมากเลย นี่ครับผมถ่ายให้ชมกันนะครับ มีพวกมะม่วงน้ำปลาหวานก็มีนะครับผมนี่ครับ ทอดมันก็มีนะครับผมนี่ครับ ร้านขายน้ำนี่ครับร้านขายน้ำตรงนี้ก็มีหลายร้านอยู่นะครับผม นี่ครับเยอะมากเลยนะครับผม ถ่ายให้ชมกันนะครับมีครับมีมะม่วงก็มีนะครับนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผม น่ากินมากเลยนะครับนี่ครับร้านอาหารน่ากินมากเลยนะครับ ของกินเพียบเลยนะครับผมนี่ครับ ครับผมสวัสดีนะครับมาต่อกันเลยนะครับผมที่ร้าน อาหารในงานมอเกษตรแฟร์นะครับผมนี่ครับ ร้านค้าเยอะเลยนะครับผมโซนนี้คนเดินน้อยนะครับโซนนี้ครับ คนเดินไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม นี่ครับ ผมได้ถ่ายร้านค้ามาให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ ลองดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมร้านค้านะครับในโซนนี้นะครับผมนี่ครับ มีอะไรถูกใจมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับผมนี่ครับมีเกาลัดก็มีนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ นี่ครับน่ากินมากเลยนะครับนี่ครับ ร้านขายน้ำก็มีนะครับผมนี่ครับ มีเยอะมากเลยครับของกินเยอะมากเลยนะครับผม ครับผมสวัสดีนะครับมาเดินดูของในงานเกษตรแฟร์ด้วยกันต่อเลยนะครับผมนี่ครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมของกินเยอะมากเลยนะครับนี่ครับขนมสาลี่นะครับ ขนมสาลี่น่ากินมากเลยครับผมนี่ครับ มีนี่ครับผมกระเพาะปลาก็มีนะครับผมนี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ ของกินเยอะครับของกินเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ เลือกไม่ถูกเลยครับผมนี่ครับเดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมไอติมก็มีนะครับผมไอติมก็มีนะครับ นี่ครับมีขนมมีปลากรอบนะครับปลากรอบครับผม นี่ครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับผมของกินหลากหลายมากเลยนะครับโซนนี้ ยังไม่เคยมาเดินเลยครับโซนนี้ครับผมเพิ่งมาเดินดูนะครับนี่ครับ เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมว่ามีสินค้ามีของอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับผม ครับผมมาต่อกันเลยนะครับนี่ครับผมน้อยหน่าครับน้อยหน่า น่ากินมากเลยนะครับผมนี่ครับ ผลไม้นะครับผลไม้เยอะมากเลยครับผม นี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ มีน้ำใบบัวบกก็มีนะครับผมนี่ครับของกินเพียบเลยครับของกินเยอะมากเลยครับผม นี่ครับ โซนนี้ก็ยังไม่เคยมาเดินนะครับโซนนี้นะครับผมนี่ครับ ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะครับผมมีของกินเยอะมากครับของกินหลากหลายมากเลยนะครับผมปลาส้มก็มีนะครับผมนี่ครับ ปลาส้มปลาหมึกย่างก็มีนะครับนี่ครับผมหมึก แล้วก็มีหมูเด้งนะครับผมนี่ครับ นี่ครับขนมสายไหมก็มีนะครับผมนี่ครับน่ากินมากเลยนะครับผม นี่ครับถ่ายมาให้ชมกันนะครับผม น้ำหอมก็มีนะครับผมเป็นน้ำหอมนะครับ นี่ครับมีพวกกระเป๋าก็มีนะครับผมนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับร้านขายรูปก็มีนะครับผมนี่ครับ มีธูปหอมนะครับธูปหอมเยอะมากเลยครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมร้านค้าหลากหลายมากเลยนะครับตรงโซนนี้ครับ ร้านค้าหลากหลายมากครับทั้งของกินของใช้นะครับผมนี่ครับ มีให้เลือกกันเยอะมากมาจริงๆเลยนะครับผมนี่ครับเดินเลือกไม่ถูกเลยนะครับผมนี่ครับ ครับผมสวัสดีนะครับมาเดินดูของกันต่อเลยนะครับผมในงานเกษตรแฟร์นะครับผมนี่ครับ ขนมปังนะครับขนมปังนี่ครับมีหลากหลายไส้เลยนะครับผม หลากหลายรสชาติเลยนะครับนี่ครับผมเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมนี่ครับ มีร้านค้าให้เลือกเยอะเลยครับผมนี่ครับแต่ว่าคนมาเดินไม่ค่อยเยอะนะครับ โซนนี้คนมาเดินน้อยนะครับผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผมนี่ครับมีร้านขนมปังนะครับนี่ครับ ร้านขนมปังร้านใหญ่มากเลยนะครับผมนี่ครับแต่คนไม่ค่อยนี่ครับดูคน คนเดินไม่ค่อยเยอะนะครับผมเดินได้สบายมากเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับเดินดูของกันได้สบายเลยนะครับผมนี่ครับเดินดูของครับมีพวก gift shop ก็มีนะครับผมนี่ครับ พวก gift shop ก็มีนะครับผมนี่ครับ ร้านผลไม้นะครับผมนี่ครับแล้วก็มีร้านข้าวหลามนะครับผมนี่ครับ ครับผมมาต่อกันเลยนะครับผมนี่ครับร้านรองเท้านะครับผมนี่ครับ ตอนนี้ยังยังอยู่ในงานเกษตรแฟร์กันนะครับผมนี่ครับ ตรงโซนนี้ก็จะเป็นพวกโซนร้านขายของใช้นะครับ ร้านของใช้นะครับผมในโซนนี้นะครับผมนี่ครับมีพวกเสื้อผ้านะครับรองเท้านะครับผม โซนนี้คนหนาแน่นนิดนึงนะครับนี่ครับโซนนี้นะครับ คนหนาแน่นนิดนึงครับผมนี่ครับร้านเสื้อผ้านะครับผม นี่ครับมีของหลากหลายให้เลือกเลยครับของหลากหลายแบบเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ฮะมีพวก gift shop นะครับผมนี่ครับ เยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับนี่ครับผม โซนนี้ก็จะเป็นพวกโซนร้านเสื้อผ้านะครับผมนี่ครับ ร้านเสื้อผ้าหลากหลายแบบเลยนะครับผมเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ เลือกไม่ถูกเลยนะครับผมนี่ครับ เดินชมกันมาเรื่อยๆเลยนะครับกระเป๋าก็มีครับผม ครับผมสวัสดีนะครับมาต่อกันเลยนะครับผมตอนนี้ผมยังอยู่ในงานเกษตรแฟร์นะครับผม พามาชมดูของกันต่อเลยนะครับผมนี่ครับในโซนนี้นะครับ จะเป็นโซนพวกของใช้นะครับผมนี่ครับ คนเดินโซนนี้เยอะอยู่นะครับผมนี่ครับมีพวกชุดชั้นในก็มีนะครับผมนี่ครับ พวกโซนเสื้อผ้านะครับโซนเสื้อผ้าของใช้ต่างๆนะครับผม นี่ครับมีหลายค้าร้านค้าเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมโซนนี้คนเยอะนะครับโซนนี้นะครับผม มีร้านขายมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับผมนี่ครับ นี่ครับผมร้านค้าเยอะมากเลยนะครับร้านเสื้อผ้านะครับผมนี่ครับ ถ่ายให้ชมกันมาเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ โซนนี้คนจะหนาแน่นนิดนึงนะครับผมนี่ครับร้านเสื้อผ้านะครับผม มีหลากหลายร้านค้าให้เลือกเลยนะครับผมนี่ครับ เดินชมกันมาเรื่อยๆนะครับเดินชมกันมาเรื่อยๆเลยครับผม นี่ครับ มีของเยอะมากครับ ร้านรองเท้าก็มีนะครับผมนี่ครับร้านรองเท้าก็มีครับ ครับผมมาเดินดูของกันต่อเลยนะครับผมในงานเกษตรแฟร์นะครับนี่ครับ ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกของ gift shop นะครับโซนเสื้อผ้านะครับผมนี่ครับมีพวกกระเป๋าก็มีนะครับผมนี่ครับ กระเป๋าเยอะครับผมนี่ครับมีหลากหลายแบบเลยนะครับผมนี่ครับ ตรงโซนนี้คนมาเดินเยอะนะครับผมคนมาเดินเยอะอยู่นะครับโซนนี้ นี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับผมนี่ครับมีพวก gift shop นะครับผม นี่ครับ มีหลากหลายแบบเลยนะครับผมนี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับนี่ครับ มีพวกเสื้อผ้านะครับผมเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับผมนี่ครับ มีร้านตุ๊กตาก็มีนะครับผมนี่ครับร้านตุ๊กตาครับผม นี่ครับน่ารักน่ารักมากเลยนะครับผมนี่ครับ พวก gift shop นะครับผมนี่ครับ gift shop เยอะมากเลยนะครับผม เลือกไม่ถูกเลยครับนี่ครับ เต็มไปหมดเลยครับ เสื้อผ้าก็มีนะครับผมนี่ครับ ครับผมสวัสดีนะครับมาเดินดูของกันต่อเลยนะครับ ในงานเกษตรแฟร์นะครับผม นี่ครับในโซนนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับ เป็นโซนร้านอาหารครับผมนี่ครับมีหลากหลายร้านให้เลือกเลยครับผม นี่ครับ ร้านอาหารมีพวกก๋วยเตี๋ยว มีพวกกระเพาะปลา มีพวกข้าวขาหมูนะครับ ขนมจีนนะครับผมนี่ครับ มีเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับ ร้านผัดไทยนะครับผมผัดไทยก็มีนะครับผมนี่ครับ มีเยอะมากเลยนะครับผมร้านไก่ย่างก็มีนะครับผมนี่ครับร้านไก่ย่างน่ากินมากเลยนะครับ คนมานั่งกินกันเยอะเลยนะครับผมนี่ครับ มีก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะครับผมนี่ครับก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะครับผม นี่ครับคนต่อแถวกันเยอะเลยนะครับผม ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับนี่ครับผมนี่ครับ น่ากินมากเลยนะครับน่ากินมากเลย นี่ครับ ถ่ายให้ชมกันนะครับผมนี่ครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ครับผมสวัสดีนะครับ มาเดินดูของกันต่อเลยนะครับผมในงานเกษตรแฟร์นะครับผมนี่ครับ ตรงโซนนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ร้านค้าก็จะมีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับผมนี่ครับ มีร้านขายธูปนะครับผมนี่ครับธูปหอมนะครับ แล้วก็มีร้านตุ๊กตานี่ครับผมนี่ครับน่ารักน่ารักมากเลยนะครับ เป็นร้านจิวเวลรี่นะครับผมนี่ครับ ร้านรองเท้าก็มีนะครับผมมีหลากหลายแบบเลยนะครับ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะครับ นี่ครับถ่ายมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับ ร้านกรอบรูปร้านรูปก็มีนะครับผมนี่ครับมีเยอะมากเลยนะครับนี่ครับผม ผลิตภัณฑ์จากไม้ก็มีนะครับผมนี่ครับ น่าสนใจมากเลยนะครับผมนี่ครับถ่ายให้ชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับผมนี่ครับ เดินดูกันต่อเลยนะครับผม ครับผมมาต่อกันเลยนะครับมาดูของกันต่อนะครับผมที่งานเกษตรแฟร์นะครับผม นี่ครับ มีร้านขายรูปนะครับผมนี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ สวยงามมากเลยนะครับผม ถ่ายให้ชมกันนะครับนี่ครับผม นี่ครับมีพวกผลิตภัณฑ์ นี่ครับมีเยอะเลยครับผมร้านเสื้อผ้าก็มีนะครับผมนี่ครับ ตรงโซนนี้คนมาเดินไม่ค่อยเยอะนะครับโซนนี้นะครับผมนี่ครับ มีสินค้าหลากหลายชนิดเลยนะครับผมทั้งของกินของใช้นะครับเสื้อผ้านะครับผมอยู่ครบเลยครับโซนนี้นะครับผม นี่ครับ ถ่ายให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม